สวัสดีครับพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ ช่องจิสายเถื่อนนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับได้ทำการไปสั่ง นะครับ สั่งของมาให้พวกพี่รีวิวนะครับ ก็ต้องขอกล่าวประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ จริงๆเลยพี่คือผมอะ สอบปลายภาคนะครับ เลยไม่ได้หาอะไรมาไลฟ์จริงๆผมสั่งมาเยอะนะ แต่ไม่รู้จะไลฟ์ยังไงอะคือแบบ โอ้งานกันบ้านก็เยอะจริงๆนะครับพี่นะครับมาเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าผมไปสั่งอะไรมานะครับ รู้สึกจะสั่ง 2-3 องค์มั้งผมเหมือนผมสั่ง พระปิดตามานะมาเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับ นะครับโหกล่องแพ็คอย่างดีเลยครับโคตรหรูหราเลยนะครับ กันเปียกน้ำด้วยนะครับดีมากนะครับ หรือพวกพี่ถามว่าพี่ไปสั่งจากเพจไหนมาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นะครับ <coughs> นะครับ ถ้าได้ตะกรุดเดี๋ยวก็ต้องนะครับ ผมสั่งพระปิดตาเจริญพรปลดหนี้อะไรนะครับที่เป็นผสม9เกจิอาจารย์นะครับ9อริยสงฆ์ นะ แกะกันครับ จริงๆผมกะจะไลฟ์ช่วงมืดๆนะแต่แบบอยากรู้ว่าเอ้ยพระกูเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยมาแกะเลยดีกว่าครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับพี่ชายนะครับขออภัยด้วยนะครับ อุตส่าห์พูดดังสุดแล้วครับ <coughs> มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกันครับพี่ นี่ไง อันนี้เป็นปิดตานะครับปิดตาเลื่อนยศ100ปีนะครับอันนี้เป็นปิดตาเลื่อนยศ100ปีกับอันนี้เป็น ผสมผงอริเก้าอริยะเกจิ นะครับเก้าอริยสงฆ์นะครับมา แกะเลยครับ แกะเลยครับมา อันนี้รู้สึกจะได้เนื้ออะไรโอ้ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ยนะครับ รู้สึกอันนี้จะเป็นเนื้อใบลานหรือเปล่านะ มีจีวรด้วยนะครับ นะครับ เลขนะครับเลขที่ผมได้จะเป็นเลข384นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เลื่อนยศ เป็นปิดตาเลื่อนยศ100ปีหลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับนี่ โฟกัสหน่อยเห็นปะเกษาเต็มเลยเห็นไหม ผมบอกเลยรุ่นนี้ที่ผมชอบสั่งมาเยอะๆเลยหนึ่งคือ เขาแบบเนี่ยใส่เกษาหลวงปู่พัดเยอะมากนะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเกษาหลวงปู่ด้วยนะครับ นะครับรีวิว2รุ่นนะวันนี้มานะครับ มาแกะลุ้นกันครับพี่ มา เดี๋ยวมาแกะลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้เนื้ออะไร มาลุ้นกัน นะครับเบอร์ที่48นะ เบอร์ที่48มาดูกันครับพี่ชายมาดูกัน มาดูกันครับ แทเดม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  อ้าว มาดูกันครับ โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ เอ้ยไอ้ฮาเปิดมาเจอแล้วเหรอ เดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่ เฮ้ย ตะกรุด นะครับโอ้ยเลขนี้ครับเดี๋ยวพี่ เลขที่ผมได้คือเลข71รวมกันได้8โอ้ย นะครับ ตะกรุด เดี๋ยวนะครับตะกรุดนะครับตะกรุดทองแดงฝังอะไรก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ นะครับรู้สึกจะฝังอะไรไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะครับตรงนี้นะครับ รายการที่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะ เนี่ยเห็นปะเนี่ยตรงนี้เนี่ย ฝังอะไรไม่แน่ใจนะมา เสร็จไปแล้วองค์หนึ่งเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปกันครับพี่ชาย มาดูกันครับ เสร็จไปแล้วองค์หนึ่ง องค์นี้องค์สุดท้ายนะครับของผม เบอร์ที่34นะครับ เบอร์ที่34นะครับ มาแกะรุ่นกัน มา เปิดมาเลยครับโอ้ยเนื้อพุทธคุณครับ นะครับเนื้อพุทธคุณนะครับพี่โอ้ย จัดอะสุดจัด สุดจัด นี่ครับเลขที่ผมได้นะครับ เลขที่ผมได้348รวมกันได้15นะครับ บอกเลยวันนี้มีแต่ของเด็ดๆนะครับ เห็นปะนี่จีวรมาเต็มเลยครับมาเลยครับ มาเต็มเลยครับ แล้วก็ นะครับปิดด้วยพลอยพวกเพชรพลอยนะครับ เป็นเนื้อพุทธผงพุทธคุณนะครับข้างหลังเป็นยันหลวงพ่อเดิมนะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับ เป็นยันพุทธซ้อน นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่กลิ่นผมแต่กลิ่นหอมจริงๆนะครับ กลิ่นหอมนะครับหอม นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับที่ผมได้นะวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งนะแป๊บนึงนะ นี่นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้รีวิว2รุ่นนะครับ รุ่นพระปิดตาเลื่อนยศ100ปีกับรุ่น นะครับ พระปิดตานะครับ เจริญพรปลดหนี้ผสมจีวร9อริย สงฆ์นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องจิสายเถื่อนนะครับ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม จิสายเถื่อนและทีมงานนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ นะครับ ก็สวัสดีครับ